คอร์สตะลุยโจทย์ PAT1 ด้วยคลิปวีดีโอบนเว็บเป็นคอร์สใหม่ของเว็บไซต์ dektalent.com ค่ะ สอนโดยพี่โตวชิราโอภาสวัฒนา ปริญญาโทและตรีจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันนะคะเป็นติวเตอร์วิชาคณิตศาสตร์ประจำเว็บไซต์ dektalent.com ค่ะ คอร์สนี้นะคะมีข้อสอบเพียบไม่มีเนื้อหาค่ะ เน้นฝึกทำโจทย์ ถ้าน้องๆอยากได้แบบที่มีเนื้อหาด้วยพี่แนะนำคอร์ส Intensive ค่ะ สำหรับคอร์สตะลุยโจทย์ PAT1 ของ DekTalent นะคะ น้องๆจะได้ฝึกทำโจทย์กันอย่างเต็มที่ผ่านคลังข้อสอบของ DekTalent เรียนเลขนะคะ ยิ่งทำเยอะเราก็จะยิ่งเก่ง ไม่ว่าข้อสอบจะมาไม้ไหนเราก็สามารถที่จะทำได้หมดเลย ที่สำคัญคอร์สตะลุยโจทย์ PAT1 ของ DekTalent เนี่ย เรามีคลิปเฉลยละเอียดทุกข้อนะคะ น้องๆนะคะ เวลาที่ทำโจทย์แล้วสงสัยหรือว่าติดข้อไหนทำยังไงก็คิดไม่ออกก็สามารถที่จะคลิกดูคลิปเฉลยได้ทันที เหมือนมีพี่นะคะคอยที่สอนน้องอยู่ตลอดเวลา การเลือกทำนะคะ เราสามารถที่จะเลือกทำตามปี หรือว่าจะเลือกทำเป็นบท หรือจะเลือกแบบเป็นระบบซิมูเลชันจับเวลาก็ได้นะคะ ที่ DekTalent เรามีตรงนี้ให้หมดเลย ตอนนี้เรามาแอบดูของดีในคอร์สตะลุยโจทย์ PAT1 กันดีกว่าค่ะ นี่คือหน้าตาของคลังข้อสอบนะคะของคอร์สตะลุยโจทย์ PAT1 ด้านข้างนะคะก็จะมีปุ่มคลิปเฉลยอยู่ ตรงนี้เนี่ยเราก็อย่าเพิ่งไปคลิกทันทีก็อยากให้น้องๆเนี่ยคิดก่อน สามารถเตรียมกระดาษทดมาทดที่หน้าจอได้เลย เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกข้อทำไป เสร็จแล้วสมมุติว่าเราเจอบางข้อที่เราทำไม่ได้จริงๆสมมติเป็นข้อ6ถ้าทำไม่ได้จริงๆคิดแล้ว อันนี้ขอคลิกดูคลิปเฉลยนิดนึงนะคะ ก็พอคลิกปุ๊บเนี่ยก็จะมีคลิปเฉลยโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะดูไปก่อนนะคะ ดูตามที่พี่อธิบายไปเรื่อยๆ พอถึงตรงที่เราไม่เข้าใจเราก็อาจจะหยุดไว้นะคะ จะได้ดูตรงนั้นนะคะ หรือว่าเราจะปล่อยให้มันเลยผ่านไปก่อนก็กลับไปกลับมาก็ได้ หรือว่าพอได้วิธีแล้วจะหยุดไว้ก่อน นะคะแล้วลองคิดเองต่ออีกนิดนึงก็ได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะคลิปเฉลยแบบนี้ อยากเรียนแล้วล่ะก็สามารถที่จะสมัครเรียนออนไลน์ค่ะด้วยตัวเองได้เลยเข้าไปที่เว็บไซต์ค่ะ DekTalent นะคะ www.dektalent.com แล้วพบกันนะคะน้องๆในคอร์สตะลุยโจทย์ PAT1 ค่ะ